ในช่วงดึกของวันศุกร์ เราเริ่มต้นออกเดินทางจากตัวเมืองโคราช มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะทำการต่อรถไปยังสถานีรถไฟธนบุรี และในช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ เราก็มาถึงยังสถานีรถไฟธนบุรี พร้อมกับมีเจ้าถิ่นสีขาที่ออกมาต้อนรับเรา รู้สึกว่าวันนี้ผู้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวก็ได้ แต่ก็ดีนะ จะได้ไม่เหงา เมื่อจุดจำหน่ายตั๋วเปิดให้บริการ ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไปยังจุดหมายที่แท้จริงของทริปนี้กันแล้ว นั่นก็คือการนั่งรถไฟไปเที่ยวกาญจนบุรี ผมว่าการออกเดินทางกับคนที่เรารู้ใจ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารัก หรือเป็นเพื่อนสนิท มันจะทำให้การเดินทางครั้งนั้นของเรามีความสุขมากขึ้น การไม่ต้องเกรงใจกัน ไปไหนไปกัน อยากทำอะไรก็ทำ เที่ยวมันสนุกสุดๆไปเลย การเดินทางแบบนี้แหละ โคตรมีความสุข
แล้วไปดูดอกซากุระบานหมดทั้งทั่วเขาอ่ะ พี่แหกปากอยู่บนเขามากเลย
และระหว่างที่เรานั่งรอขบวนรถไฟมายังสถานี ก็ได้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งได้มาขอให้เราไปช่วยถ่ายรูปให้ แล้วแกก็ได้เล่าประสบการณ์ที่แกเคยไปเที่ยวมา เล่าด้วยความตื่นเต้นด้วยนะ แถมแกยังชวนพวกเราไปเที่ยวด้วยกันอีก <laughs> ก็รู้สึกแปลกดีนะ นี่สินะที่เขาว่าการออกเดินทางมักจะพบเจออะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อขบวนรถไฟเข้ามาจอดเทียบที่ชานชาลา ก็คงต้องถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางไปยังจุดหมายของเราในวันนี้กันแล้ว ส่วนใครที่กลัวหิวนั้น บอกเลยไม่ต้องห่วง มีคนขึ้นมาขายตลอดทาง ถูกด้วยนะ แค่ห่อละ10 บาทเองหลังจากที่เรานั่งหลับๆตื่นๆอยู่บนรถไฟได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เราก็มาถึงสถานีปลายทางของเราในวันนี้ นั่นก็คือสถานีกาญจนบุรี จากนั้นเราก็ได้เดินทางไปยังที่พักที่เราได้ทำการจองไว้ในคืนนี้ เราใช้เวลาสักพักในการหาข้อมูลที่จะไปยังสะพานแม่น้ำแควใหญ่ แล้วเราทั้งสองก็ได้ตัดสินใจที่จะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางในครั้งนี้ หลังจากที่เราขับทะเลทลายอยู่นานเราก็มาถึงยังสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรีก็คงต้องคิดถึงจุดนี้เป็นจุดแรก สะพานข้ามแม่น้ำแควเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟที่กองทัพญี่ปุ่นใช้เดินทางไปยังประเทศพม่า โดยครั้งแรกในการก่อสร้างนั้นได้สร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อน ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานจุดปัจจุบันไป 100 เมตร ต่อมาจึงได้สร้างเป็นสะพานเหล็กถาวร และเหล็กที่นำมาสร้างนั้นนำเข้ามาจากมาลายู โดยมีเชลยศึกชาวอังกฤษเป็นคนก่อสร้าง โดยสะพานนี้มีความยาวทั้งหมด 300 เมตร เมื่อเดินเล่นอยู่นานท้องก็เริ่มหิว ก็ต้องออกมาหาอะไรกิน ก็ได้มาพบกับตลาดนัดที่อยู่หน้าสถานีรถไฟกาญจนบุรี จากนั้นเราก็ได้ขับรถวนอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีอยู่สักพัก จนได้มาพบกับถนนคนเดินที่ตั้งอยู่แถวศาลหลักเมืองกาญจนบุรี รู้อย่างนี้ไม่น่าซื้อของกินมาเยอะเลย ดูสิ ของกินเพียบเลย เมื่อกินจนท้องอิ่มก็ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนกันแล้ว เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มื้อเช้าในวันนี้เราก็คงหนีไม่พ้นอาหารคู่ใจของคนไทยหรอก นั่นก็คือต้มมาม่านั่นเอง โดยในวันนี้เรามีแผนที่จะไปถ้ำกระแซ ไปดูทางรถไฟสายมรณะ ไปดูดิว่ามันจะสวยเหมือนที่เขารีวิวไว้ไหม ในช่วงสายของวันเราก็ได้มารอรถไฟอยู่ที่สถานีกาญจนบุรี เพื่อที่จะไปยังสถานีถ้ำกระแซ เป็นจุดหมายหลักของเราในวันนี้ วันนี้ดูผู้คนจะเยอะเป็นพิเศษอยู่นะ เยอะจนเกือบหาที่นั่งไม่ได้นะ ในระหว่างที่รถไฟกำลังแล่นผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแคว น้องผู้หญิงที่อยู่ตรงข้ามเรารู้สึกจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ ท้องฟ้าในวันนี้รู้สึกว่าแดดจะแรงไปนิดนะ <laughs> ผมว่าคงไม่นิดหรอก ร้อนเลยแหละ จากที่ผมได้อ่านประวัติทางรถไฟสายมรณะมา เขาบอกว่า1ไม้หมอนรถไฟเท่ากับ1ชีวิตคน ก็คงจะไม่แปลกนะ ดูสิ อยู่ตรงหน้าผาขนาดนี้ แล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีถ้ำกระแซ ที่เป็นจุดตั้งของทางรถไฟสายมรณะ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ แถมแดดยังร้อนอีก เวลาจะเดินสวนกันทีบนทางรถไฟนะ ก็ต้องแอบเสียวกันบ้างแหละ ภายในถ้ำเป็นถ้ำที่มีขนาดเล็กนะ ยิ่งวันที่มีนักท่องเที่ยวเยอะแบบเนี้ย ยิ่งไม่มีที่จะนั่งกราบไหว้หลวงพ่อถ้ำกระแซเลย เขาเล่ากันว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่พักของเชลยศึกด้วยนะ ดูจากข้าวของที่อยู่ข้างในแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ มีแต่ของโบราณเต็มเลย ผมว่าการที่เราออกมาทำอะไรด้วยกันกับคนที่เรารัก มาเที่ยวด้วยกัน มาลองทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน เจอสิ่งที่ยังไม่เคยเจอด้วยกัน เรียนรู้ไปพร้อมกัน ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆที่เจอ มันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น กาญจนบุรีทริปนี้ให้อะไรกับเราสองคนหลายอย่าง ใครที่ยังไม่เคยออกไปเที่ยวกับคนที่รัก ผมว่าต้องลองสักครั้งนะ และที่สำคัญจงเดินทางไปกับคนที่เขาต้องการแบบเราจริงๆ และผมคิดว่าผมเจอคนคนนั้นแล้วแหละ